5 นาทีรักษาโรค รอการพิสูจน์ด้วยตนเอง เวลา 5 นาทีนี้เราก็จะทำอะไรได้สารพัดอย่างนะคะ ดื่มกาแฟ ล้างหน้า แปรงฟัน หรือว่าส่งไลน์หาเพื่อนๆ เปิดโน้ตบุ๊กเช็คอิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็จะขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับการสร้างพลังภายใน เกี่ยวกับการทำให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น ก็ใช้เวลาแค่ครั้งละ 5 นาที วันละประมาณ 3 ครั้ง ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอนอบน้อมกราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสรินทโลกร เพราะว่าคลิปนี้ลูกก็จะขอแชร์ความรู้ที่ได้เรียนมาจากพระอาจารย์หลวงพ่อ ให้กับเพื่อนๆที่สนใจฟังผ่าน YouTube นะคะ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังก็ต้องการให้ลูกศิษย์ที่ได้เรียนกับหลวงพ่อเนี่ยนำวิชานี้กลับไปสอนคนในครอบครัว ญาติ พี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าบางคนสนใจจะไปเรียนกับหลวงพ่อเลยก็ยิ่งดีใหญ่ คนที่ลองทำเท่านั้นถึงจะรู้ถึงจะเห็นผลด้วยตัวเอง ยิ่งตอนนี้มีโรคระบาด เราทุกๆคนก็จะต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ต้องดูแลควบคู่ทั้งสองอย่าง ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ ก่อนไปฟังเรื่องราวสนุกๆ ก็ขอกำลังใจกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องคุณมีองค์ด้วยนะคะ ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าได้มีโอกาสไปเรียนครูสมาธิกับพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังตั้งแต่พ.ศ. 2556 หลักสูตรที่เรียนก็ 6 เดือน เป็นการเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็มีการปฏิบัติ หลังจากนั้นก็จะไปสอบปฏิบัติโดยขึ้นดอยอินทนนท์ 3 คืน 4 วัน คือนอนบนเขากางเต็นท์นอน ก็ถือว่าเป็นภาคปฏิบัติ เวลา 6 เดือนที่เรียนภาคทฤษฎีนี่ก็จะมีการปฏิบัติโดยเดินจงกรม 30 นาที นั่งสมาธิอีก 30 นาที สลับกับฟังหลวงพ่อบรรยาย คือหลวงพ่อสอนน่ะ ขึ้นดอยนี่ก็จำได้ว่าโอ้โหเหนื่อยมาก อาบน้ำก็ต้องอาบตามลำธารบนภูเขา ได้บรรยากาศแบบว่าขึ้นดอยจริงๆ คือเดินธุดงค์ ไม่มีห้องน้ำ แล้วก็นักศึกษาก็ประมาณ ตอนนั้นที่ไปก็เกือบหมื่นน่ะ พระอาจารย์หลวงพ่อต้องการให้ลูกศิษย์ทุกคนได้รู้จักคำว่าธุดงค์ ธุดงค์ในป่าบนเขาได้เห็นถึงความลำบาก เขาแต่ละลูกนี่มีเดินขึ้นเดินลงแล้วก็สูงมาก ก็เดินกันทั้งวันจนถึงเย็น คือพระอาจารย์หลวงพ่อต้องการให้เห็นว่าสมัยก่อนนี่ที่พระท่านธุดงค์ไปตามป่าเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรบ้าง ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นเป็นที่มันแบบ ลำบากมากกว่านี้แต่เราก็แค่นี้เราก็มีความรู้สึกว่าเมื่อยสุดๆหลวงพ่อก็ให้เราภาวนาพุทโธพุทโธไปตลอดทางนะคะจิตเราก็จะได้มีสมาธิ เราก็จะเหนื่อยน้อยลง อันนี้เคยไปเดินมาแล้วหลายๆคนก็พูดเหมือนกันว่า แม้เราจะเดินทั้งวันเราก็จะมีความรู้สึกว่า เหนื่อยน้อยลง ก็ฝึกภาวนามาต้อง6 เดือนอ่ะพอขึ้นเขาเดินไปภาวนาไปฝึกมา6 เดือนอ่ะมันก็เลยง่ายไง คำภาวนาที่พระอาจารย์หลวงพ่อสอนพุทโธพุทโธ ก็ไม่เกี่ยวกับลมหายใจแต่อย่างใดนะคะก็เหมือนกับเราท่องคำสองพยางค์อ่ะ คำไหนก็ได้เขาเรียกว่าคำภาวนาคือไม่ออกเสียงออกมาท่องไว้อยู่ข้างใน ที่ใช้คำว่าพุทโธก็เพราะว่าคำพุทโธนี้ก็ เราพูดถึงพุทโธเราก็จะนึกถึงพระพุทธเจ้า ก็เป็นพุทธานุสติเพราะเป็นคำที่หมายถึงพระพุทธเจ้า จริงด้วยเนาะใครจะใช้คำสองพยางค์ ภาวนาในใจก็ได้ใช้คำอื่นก็ได้อะ อย่างบางคนที่เขานับถือศาสนาอื่นก็สามารถใช้คำภาวนาอย่างอื่นก็ได้ หรือว่าเป็นคำภาวนาที่มันถูกจริตทำให้จิตรวมได้ดีกับคำนี้ได้ดีกับคำว่าพุทโธ ก็สามารถใช้ได้ แต่คำสองพยางค์นี้ก็น่าจะเป็นคำกลางๆนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราอย่างเช่นเราไปภาวนาชื่อแฟนเนี้ย ก็พอดีจิตฟุ้งซ่านออกจากนอกตัวก็ไปหาเจ้าของชื่อ ในบางสำนักก็จะมีการภาวนาพุทโธเหมือนกันแต่ว่าอาจจะภาวนาโดยกำหนดตาม ลมหายใจเข้าออกคือ ลมหายใจเข้าก็พุทลมหายใจออกก็โธ แต่หลักสูตรของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังไม่ใช่นะคะ ก็ท่องในใจพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆหายใจตามปกติ ตอนที่เรียนหลักสูตรครูสมาธิ6 เดือนที่พระอาจารย์หลวงพ่อสอนนี่ก็คือ เราก็จะเดินจงกรมเดินจงกรมก็คือเดินสมาธิกันแหละ เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ภาวนาพุทโธ เดินไปจนครบเวลาจะเดินช้าเดินเร็วหลวงพ่อก็ไม่ได้บังคับ พอเดินเสร็จก็กลับมานั่งสมาธิ อาจจะนั่งบนพื้นบนอาสนะ หรือว่านั่งบนเก้าอี้ก็ได้พระอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็ท่องในใจพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆจนครบ30 นาที ก็อ่านเป็นอันว่าเสร็จ1บัลลังก์เดิน30นั่ง30 ตอนที่เรียนก็มีให้ทำการบ้านทุกวันนะคะคือจะต้องเดิน30นาทีนั่ง30นาทีนี่แหละ ทุกวันเป็นการบ้าน จะตอนเช้าตอนกลางวันหรือตอนเย็นนี้ก็ต้องจัดสรรกันเอาเอง แล้วแต่ความสะดวกของนักศึกษา แต่ละคน ก็ ทำเลย21วัน คำว่าทำให้ถึง21วันเนี่ยติดเป็นนิสัย คือมันจะสร้างนิสัยขึ้นมา พอเราทำไปทุกวันทุกวันก็จะเริ่มมีวินัยทำไปตลอด6เดือนนี้ก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองว่า สุขภาพก็จะดีขึ้น ไม่เครียด โกรธเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมแต่ว่าโกรธยากขึ้น หายไว หลวงพ่อบอกว่านั่งสมาธิที่หลวงพ่อสอนก็คือแบบสมถะ จุดมุ่งหมายก็คือให้สะสมพลังจิต ผลลัพธ์นอกจากสะสมพลังจิตสร้างบุญบารมีติดตัวไป จริงๆก็คือติดตัวไปข้ามภพชาตินั่นแหละ สุขภาพก็จะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเราจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองอ่ะเหมือนกับมันปิ้งขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยสุขภาพเราดีขึ้นนะสุขภาพจิตก็ดี สะสมพลังจิตนี่ก็คล้ายๆกับสะสมกำลังภายในป่ะ น่าจะเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาที่เรานั่งสมาธิแบบหลวงพ่อไป นั่งไปสักพักอ่ะ จะรู้สึกว่าลมหายใจมันเบา แล้วก็บางทีก็เหมือนกับไม่หายใจเลย ตัวแล้วก็จะเบาๆเหมือนกับพักผ่อนไปด้วยอ่ะแต่ว่าก็ไม่ใช่นั่งหลับนะ ประโยชน์ของสมาธิที่หลวงพ่อสอนก็มีหลายข้อนะ แต่ในคลิปนี้ก็คือจะเน้นที่ว่าทำให้สุขภาพแข็งแรง ไม่เครียด คนเครียดก็เหมือนกับ คนเหมือนกับมันจะมีพลังดึงเอาสารพัดโรคมาหาเราอะล่ะ คนเครียดมากโกรธง่ายก็จะ มีโรคภัยมาเยือนเยอะมากกว่าคนอื่น อะไรถ้าเกิดเรานั่งภาวนาแค่5นาทีตามคลิปเนี่ยจะมีประโยชน์ไหมล่ะ พระอาจารย์หลวงพ่อมีเมตตามาก ใครที่บอกว่าเวลาน้อยท่านก็ยังสอนว่า แค่5นาทีก็แล้วกันแต่ว่าครั้งละ5นาทีนะ ให้แบ่งเป็น3รอบ จะเช้าบ่ายก่อนนอนหรือเวลาอะไรก็ช่างเถอะ ก็ให้ครั้งละ5นาทีนี่แหละแต่3ครั้งก็15นาทีแล้ว คือหลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าจะต้องระบุว่าเวลาไหนใช่ไหมคะ ก็แล้วแต่ที่ท่านผู้เจริญจะจัดสรรกันเองอันนี้ก็พูดเองนะคะ แต่หลวงพ่อก็มักจะให้ทำครั้งแรกเป็นตอนเช้าอ่ะเหมือนกับว่าเรานอนหลับเต็มอิ่มตื่นขึ้นมาเช้ามันก็จะปลอดโปร่ง แค่5นาทีนี้บางคนก็ยังรู้สึกว่าทำยากเลย นิสัยหรือวินัยต่างๆนี่เห็นเขาบอกกันว่าสร้างได้ใน21วัน ก็เหมือนกับตอนที่เราไปซื้อครีมมาทาหน้าคนขายจะชอบพูดว่าใช้ไปประมาณ21วันหน้าของคุณจะดูกระจ่างใส ตอนนั้นก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกก็ทาทุกเช้าเย็นเนี่ยพอ21วันหน้ามันก็กระจ่างใสจริง คือถ้าไม่แพ้ไป 2-3 วันแรกนะ ก็ต้องทำเหมือนกับฝึกทาครีมนั่นแหละสร้างนิสัยเขาเรียกว่าสร้างนิสัยสร้างวินัยให้ตัวเอง ครั้งละ5นาที3ครั้งก็15นาทีแล้ว5นาทีนี้ก็ทำได้สบายมากชาวต่างชาติก็ทำได้ที่ทำได้นี่ไม่ใช่พระด้วยนะไม่ใช่พระชาวต่างชาติด้วยเป็นฆราวาสนี่แหละเป็นคนธรรมดา แต่ก็ส่วนน้อยนะ จริงๆแล้วก็ไม่น้อยนะพระอาจารย์หลวงพ่อนี่เปิดสาขาครูสมาธิสอนลูกศิษย์ชาวต่างชาติหลวงพ่อก็สอนเองอะที่ประเทศแคนาดา ก็มีชาวต่างชาติมาเรียนเยอะนะ หลายชาติด้วยฝรั่งอเมริกาอังกฤษ ก็มาเรียนเยอะมากนะ และหลักสูตร6เดือนเนี่ย หลวงพ่อสอนให้เดิน30นาทีนั่ง30นาทีด้วย ถ้าพูดทางด้านวัฒนธรรมแล้วชาวต่างชาติเขาก็ไม่ค่อยคุ้นกับการนั่งสมาธิบนพื้นนานๆแต่เขาก็อดทนเรียนจนจบอ่ะ พอเรียนทฤษฎีจบหลวงพ่อก็จะพาลูกศิษย์จากแคนาดานั่งเครื่องบินมาขึ้นดอยที่ดอยอินทนนท์น่ะ ก็คือมาฝึก เดินธุดงค์บนภูเขาพร้อมกับลูกศิษย์คนไทย ก็คนต่างชาตินะถ้าสนใจอะไรแล้วก็มักจะลงมือพิสูจน์ให้รู้ดำรู้แดงไปเลย บางคนที่มาเรียนนะชาวต่างชาติที่มาเรียนกับพระอาจารย์หลวงพ่อก็มีปัญหาสุขภาพเหมือนกันนะที่มาเรียน หลังจากเรียนเราก็ยังภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆ30นาทีก็แค่แป๊บเดียวอ่ะเพราะว่าพอจิตเป็นสมาธิมันก็จะผ่านไปเร็วมาก แต่บางวันก็อาจจะมีลดเหลือ20นาที คนที่จะภาวนา5นาทีใช้นาฬิกาปลุกจะดีที่สุดเพราะว่า เราก็จะไม่รู้สึกกังวลเนี่ยก็นั่งภาวนาไปเรื่อยๆ นาฬิกาดังเราก็ออกจากสมาธิ และถ้าเกิดติดใจอยากจะเพิ่มเป็นครั้งละ10นาที ก็ทำได้เลยไม่มีข้อห้ามแต่อย่าเกิน30นาทีอันนี้ตามสูตรของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อจะให้นั่งไม่เกิน30นาที พระอาจารย์หลวงพ่อนี่ก็ อายุมากแล้วแต่ญาติโยมลูกศิษย์ก็ยังเรียกหลวงพ่อไม่ค่อยได้ยินคนเรียกพระอาจารย์ว่าหลวงปู่หรือหลวงตา สงสัยกันไหม ตอนที่ได้ไปเรียนครูสมาธิกับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่มั่นซึ่งเป็น อาจารย์ของหลวงพ่อเนี่ยก็บอกว่า หลวงพ่อวิริยังเนี่ยบวชตั้งแต่หนุ่มแล้วก็ไม่ได้แต่งงาน ก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยเรียกหลวงพ่อไปเรื่อยๆแหละไม่ต้องเรียกหลวงปู่หลวงตาหรอก จนพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังนี่อายุจะ100 ปีนี่ทุกคนก็ยังเรียกว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นโดยตรง จริงๆพระอาจารย์หลวงพ่อนี่ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่กงมานะ ต่อมาหลวงปู่กงมานี่พาหลวงพ่อวิริยังมากราบหลวงปู่มั่นคือหลวงพ่อวิริยังท่านอยากจะมากราบหลวงปู่มั่นน่ะหลวงปู่กงมาก็นี่แหละพามากราบหลวงปู่มั่นก็ต้องเดินธุดงค์ตามป่ามาแหละ ตอนที่หลวงปู่มั่นพอมาหาหลวงปู่มั่นกราบเสร็จก็สักพักหลวงปู่มั่นท่านจะออกธุดงค์ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังท่านก็อยากจะไปกับหลวงปู่มั่นด้วย หลวงปู่มั่นก็บอกว่าเธอเป็นศิษย์ของหลวงปู่คงมาจะมาตามเราได้อย่างไร ก็ไปขอ กับหลวงปู่คงมาก่อน ดังนั้นหลวงพ่อวิริยังก็เลยไปขออนุญาตหลวงปู่คงมา หลวงปู่คงมานี่จะรักหลวงพ่อวิริยังมากเลยนะแต่ท่านก็อนุญาตอ่ะรักลูกศิษย์แล้วก็ตามใจด้วยอ่ะก็อนุญาตให้ติดตามหลวงปู่มั่นไป ธุดงค์ด้วยกัน ขออนุญาตเสร็จแล้วหลวงพ่อวิริยังก็เลยไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นแล้วก็ออกธุดงค์ไปกับหลวงปู่มั่น ก็แสดงว่าพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังเป็นลูกศิษย์ทั้งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่กงมาแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นด้วย อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้พระอาจารย์หลวงพ่ออยากพาลูกศิษย์ขึ้นดอยเพื่อฝึกธุดงค์ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้เรียนรู้ว่าเวลาธุดงค์เป็นยังไงบ้างเวลาธุดงค์ตามป่าตามเขา บรรยากาศจะเป็นไงบ้าง ท่านก็ให้ภาวนาพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆคือหายากมากที่ว่าจะมีหลวงพ่อที่ท่านจะพาลูกศิษย์เดินธุดงค์อ่ะเพราะว่า มันก็ป่ามันก็น้อยลงนะแล้วก็ป่ามันก็อันตรายด้วยแต่หลวงพ่อก็มีใจเมตตาพาลูกศิษย์เป็นพันเลยละขึ้นดอยอินทนนท์ คิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่ง ตอนที่เราสมัครเรียนครูสมาธิก่อนที่จะสอนเลยก็จะมีพิธีแหละเรียกว่าเป็นพิธีเลยอ่ะฝากตัวเป็นลูกศิษย์ คือเราที่เรียนนี่ก็จะต้องไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก่อนกับพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังก่อน หลวงพ่อก็บอกว่ามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก่อนนะก่อนที่จะมีการเรียนการสอนเกิดขึ้น เวลาที่หลวงพ่อจะว่ากล่าวตักเตือนอะไรท่านก็จะได้สบายใจ คือหลวงพ่อก็ใช้ธรรมเนียมสมัยที่อยู่กับหลวงปู่มั่นแล้วก็หลวงปู่คงมามาใช้อ่ะ การมีวาสนาต่อกันได้เป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์ก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะ คำว่าครูสมาธิบางทีเราก็กลัว ตอนนั้นตอนที่ไปเรียนก็กลัวนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเรียนมาก็รู้สึกว่ามันน้อยนะเรียนแค่6 เดือนเอง เราจะไปสอนใครได้ล่ะ แต่ว่าคำว่าครูสมาธินี่ในความหมายที่หลวงพ่อก็คือว่าหลวงพ่อต้องการให้เราไปสอนแค่ที่เราเรียนไง สอนให้คนในครอบครัว พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ให้เขาภาวนาเป็นก็อย่างที่หลวงพ่อสอนเราก็คือนั่งภาวนาพุทโธ เดินจงกรมก็ภาวนาพุทโธ วิธีนี้เป็นการสะสมพลังจิตรักษาสุขภาพ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ภาวนาไปแล้วเขามีจิตใจเขา เป็นอีกระดับหนึ่งแล้วเขาต้องการที่จะพ้นทุกข์ไปเขาก็จะหาทางไปศึกษาเพิ่มเติมเองหรือไปต่อยอด ก็คือต้องไปเรียนวิปัสสนาเพราะว่า วิปัสสนาก็จะแบบทำให้พ้นทุกข์ไปได้อะ หลวงพ่อท่านก็รู้วิชาวิปัสสนาเหมือนกันแต่ว่าท่านก็ไม่ได้สอน แล้วทำไมหลวงพ่อไม่สอนวิปัสสนาเลยเนาะ น้อยมากคือตอนหลังๆท่านก็มีสอนเป็นระดับสูงก็มีแทรกวิปัสสนาไปด้วยอ่ะ ท่านก็รู้หมดแหละเรื่องวิปัสสนาแต่จุดประสงค์ของท่านก็คือท่านอยากจะให้ทุกคนเนี่ย สะสมพลังจิต แล้วก็สุขภาพดีไม่เครียดคือเน้นปริมาณมากกว่าคืออยากช่วยทุกคนบนโลกนี้ให้มากที่สุด ให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีไม่เครียด แล้วก็การที่ภาวนาอย่างนี้เป็นการสะสมพลังจิตสร้างบารมีติดตัว คนเราถ้าสุขภาพดีจิตใจสบาย ไม่ค่อยโกรธใครอะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหม30 นาทีไม่มีเวลาหลวงพ่อก็5 นาทีก็ได้วันละ3 ครั้งเอง ทุกคนก็สามารถทำได้ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอ่ะ ก็ขอจบเรื่อง5 นาทีรักษาโรคแค่นี้นะคะ ก็มีคนทำได้ คลิปต่อไปก็จะนำเรื่องสนุกๆดีๆมาเล่าให้ฟังกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ